สวัสดีครับชาวราศีธนูยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง TAROT คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณนะฮะซึ่งจะเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีตปัจจุบันอนาคตและพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณปรึกษาส่วนตัวแอดไลน์หมอปอง MORPONG 999 ชาวราศีธนูครับฝากกด Like กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะฮะความรักความสัมพันธ์ของคุณนะครับผมมา คุณได้ Knight of Swords นะฮะถูกใจชาวราศีธนูเป็นอย่างยิ่งนะฮะกด Like กด love นะครับผมแชร์เชิญเรียบร้อยนะฮะ Knight of Swords นะครับผม Knight of Swords ในสถานการณ์นี้คุณจะเจอ พลังงานเรื่องของความสัมพันธ์แบบรุนแรงรวดเร็วนะฮะมากหน้าหลายตาเป็นสถานการณ์ที่คุณเองอาจจะไปเจอ ออกไปเจอคนเยอะๆออกได้รับโอกาสเยอะๆหรือพูดง่ายๆนะฮะ Popular คือ Popular นั่นเองนะครับผมเนื้อหอมนะในช่วงนี้จะเจอสถานการณ์ค่อนข้างเยอะนะมีคนเข้ามาจริงจังมั่งหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะไปดูกันในรายละเอียดนะครับผมน่าสนใจมั่งหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะไปดูในรายละเอียดนะสามารถพัฒนาเป็นความสัมพันธ์ในระยะยาวได้หรือเปล่านะ ก็เข้ามาหมอคะหนูไม่สนใจความสัมพันธ์ระยะยาวค่ะหนูสนใจความสัมพันธ์ระยะสั้น <laughs> คุณได้สิทธิ์นั้นเลยครับ Knight of Swords นี่คือเป็นอะไรที่แบบมาเร็วไปเร็วมาเร็วเคมเร็วนะฮะคุณจะเคมเร็วขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันนะ <laughs> Knight of Swords นะครับผมคุณได้ The High Priestess นะฮะมาเร็วเคมเร็วนะครับผมแล้วก็มาแบบคู่ๆนะมาแบบเหมือนสถานการณ์นี้คุณอาจจะเจอความสัมพันธ์แทรกความสัมพันธ์ซ้อน ตัวคุณตัวเขาเองที่อาจจะมาเนี่ยอาจจะมีคนพ่วงมาด้วยอยู่แล้วหรือเขาอาจจะมีใครอยู่แล้วนะหรือคุณเองก็อาจจะเป็นตัวเลือกตัวหนึ่งแล้วซึ่งค่อนข้างแฟร์กับทั้งสองฝ่ายหมอคะ เอ๊ะมันแฟร์กับทั้งสองฝ่ายได้ไงมีตัวเลือกก็คือเขายังไม่ได้ settle กับใครไงเขาก็ยังโสดเหมือนกันแล้วเขาก็อยากจะเลือกเขามีสิทธิ์เลือกถูกไหมเขายังไม่ได้บอกว่าคุณเป็นแฟนเขาเขาเป็นแฟนคุณหรืออะไรก็แล้วแต่ในลักษณะเดียวกันนะฮะคุณเองก็มีอิสระเขาเองก็มีอิสระนะเมื่ออิสระกับอิสระมาเจอกันก็เป็นซุปเปอร์อิสระ <laughs> นะครับผมด้วยพลังงานของ The High Priestess พ่วงนะมีพ่วงมีความสัมพันธ์พ่วงเข้ามานะครับผม สำหรับคนโสดระมัดระวังจิตใจนิดนึงนะฮะ ถ้าคุณเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรดีใจกว้างก็ไม่เป็นไรเพราะว่าด้วยสถานการณ์คุณเองก็โสดคุณเองก็เจอหลายๆคนมันก็เป็นการพูดคุยแลกเปลี่ยนนะฮะกว่าเราจะเจอใครสักคนหนึ่งที่เราคิดว่ามันเป็นคนที่เราจะอยู่กับเขาได้ตลอดชีวิตเนี่ยบางคนเจอบางคนอาจจะยังไม่เจอบางคนไม่มีสิทธิ์ที่ได้เจอนะฮะหมอคะมันเป็นอย่างนั้นยังไง ได้ไง อ่ะ ไม่เชื่ออ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราลองดูพลังงานส่วนตัวก็ได้นะฮะพลังงานของตัวคุณนะฮะตอบได้ทันทีนะครับผม ปรึกษาส่วนตัวแอดไลน์หมอปอง MORPONG999 นะฮะเบื่อแล้วความโสดนะแล้วก็เบื่อแล้วเรื่องของความสัมพันธ์สั้นๆอยากมีความสัมพันธ์ยาวๆนะฮะหรือในทางกลับกันหมอคะพี่เบื่อมากเลยนะฮะอยู่กับเขามานานแล้วพี่อยากมีความสัมพันธ์สั้นๆหนูอยากมีความสัมพันธ์สั้นๆมั่ง โอเค <laughs> นานาจิตตัง อ่ะ แต่ว่ามาเร็วเคมเร็วไปเร็วนะ โอ้ชาวราศีธนูครับคุณได้ Six of Swords นะฮะ สำหรับคนที่ความสัมพันธ์ เน้นหนักในเรื่องของความสัมพันธ์โสดหรือความสัมพันธ์ที่แบบเกือบโสดดีกว่านะ ถ้าคุณเจอเรื่องที่ไม่เขาเรียกอะไรดี ไม่ ยุติธรรมในเรื่องของความสัมพันธ์ไม่แฟร์ในเรื่องของความยุติธรรมเหมือนกับมีการชีตกันมีการโกงกันมีการแบบ แอบมีคนนู้นคนนี้คนนั้นหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยสำหรับใครที่เหมือนกับอยู่ในความโสด แบบบางทีหรือว่าเกือบโสดหรืออะไรแบบนี้ผมรู้สึกว่าเป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองจะได้เดินออกจากสถานการณ์นี้นะด้วยพลังงานของSix of Swords นะครับผมคือผมรู้สึกว่าคุณเอง ไม่เขาเรียกอะไรดีคุณเองก่อนหน้านี้อาจจะไม่ได้มีโอกาส ในช่วงนี้ในพลังงานนี้คุณเองจะมีโอกาสที่จะเจอคนมากหน้าหลายตามากขึ้นเมื่อคุณเจอคนมากหน้าหลายตาแน่นอนครับมันไม่ได้ดี 100% นะฮะมันก็เป็นเขาเรียกว่าอัตราสัดส่วนไปเมื่อคุณเจอคนเยอะขึ้นก็จะมีคนที่ดีมากขึ้นนะครับผมแล้วคุณเองก็ต้องตัดสินใจหรือคว้ามาให้ได้แล้วมันก็ต้องมีจำนวนคนที่ไม่ดีเยอะขึ้นนะแต่ว่าโดยรวมอัตราส่วนก็ยังเหมือนเดิมแต่ว่าในสถานการณ์นี้เหมือนกับคุณเองอาจจะเจอคนเยอะขึ้นอ่ะเพราะฉะนั้นคุณเองอาจจะต้อง มี มีเขาเรียกอะไรมาตรฐานสเปคหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ตัวคุณเองอ่ะจะคัดเลือกความสัมพันธ์ของคุณนะฮะ หมอคะพูดแต่เรื่องของความรักความสัมพันธ์อ้าวคลิปนี้มันเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์นี่แต่ว่าพี่อยากรู้เรื่องของความเขาเรียกอะไรเรื่องของงานบ้างนะคะเดี๋ยวทำคลิปเรื่องของงานนะแต่อันนี้คือเรื่องของความสัมพันธ์อ่ะมีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากๆว่าถ้าเกิดตัวคุณเองใช้พลังงานนี้หรือเป็นพลังงานนี้ในเรื่องของความการลงทุนหรือว่าเรื่องของการงานตรงนั้นเนี่ยผมไม่แนะนำนะเพราะว่ามันเหมือนกับเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันมาเร็วเกินไป การที่คุณเองจะตัดสินใจทำธุรกิจมันก็ไม่ได้ต่างจากการตัดสินใจแต่งงานกับใครสักคนหนึ่ง คุณเองคือแน่นอนผมว่าร้อยทั้งร้อยอยากจะให้ประสบความสำเร็จไม่มีใครอยากจะล้มเหลวในการแต่งงานหรือการเปิดบริษัทก็ตามนะเพราะฉะนั้นต้องคิดดีๆแล้วผมรู้สึกว่าเวลามันไม่เอื้อ ในตอนนี้เพราะว่าพลังงานมันมาเร็วถ้าคุณจะเก็บ เขาเรียกอะไรถ้าคุณจะเก็บตัวอย่างหรือเก็บ โอกาสตรงนี้ไว้พิจารณามันก็ได้แต่ว่าในเรื่องของการตัดสินใจผมรู้สึกว่าในพลังงานนี้มันสั้นเกินไปเกินกว่าที่คุณเองจะ ตัดสินใจได้ในขณะนี้แต่มันก็ดีพอที่คุณเองจะศึกษามันนะคุณเองดีพอที่จะศึกษาว่าอ๋อใน A ลงทุนตรงนี้โอเคได้เดี๋ยวน่าสนใจเดี๋ยวเราไปดูกันว่าตัวเขาเป็นยังไงต้องใช้เวลามากกว่านี้ใน B อ๋อมันเป็นอย่างนี้ลงทุนอย่างนี้ตัดสินใจอย่างนี้ต้องรอใน C ในคือ ช่วงนี้เป็นช่วงเก็บข้อมูลครับสำหรับชาวราศีธนูนะไม่ใช่เป็นช่วง take action เป็นช่วงเก็บข้อมูลเป็นช่วงมี transition ซึ่งด้วยพลังงานของชาวราศีธนูเนี่ยด้วยความที่คุณเองเป็น mutable หมอคะมิวอะไรมิวเซเว่นเหรอ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มิวเซเว่นมิวเซเว่นเป็นรถ อีซูซุหรือเปล่าหรืออะไรก็แล้วแต่ช่างมันเถอะ นะฮะที่ขายที่เมืองไทยนะฮะ แต่ว่า mutable mutable ก็คือ พร้อมที่จะมีการเปลี่ยนแปลง fire ก็คือธาตุไฟคุณเป็นธาตุไฟที่ชอบเปลี่ยนแปลงโดย nature โดยสถานการณ์อยู่แล้วเนี่ยธาตุไฟของตัวคุณเนี่ยค่อนข้างคือธาตุไฟเนี่ยเป็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงพลิกแพลงค่อนข้างง่ายอยู่แล้วนะแล้วมีคุณสมบัติตรงนี้ไปผมรู้สึกว่า คุณเองสามารถรับมือได้แต่ว่าอย่างที่บอกว่าคุณเองอาจจะ fail to execute หรือว่าคุณเองอาจจะตัดสินใจแบบ <coughs> ผิดพลาดได้เพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะต้องระมัดระวังเพราะว่าพลังงานมันเข้ามาน้อยจนเกินไปแล้วมันจะเป็นยังไงล่ะคะหมอ <coughs> คุณได้ Eight of Wands คุณได้ Eight of Wands นะ Eight of Wands เป็นสถานการณ์ที่คุณเองจะได้ เขาเรียกอะไรความชัดเจนจากการติดต่อสื่อสารจาก เรื่องของการพบปะผู้คนจากการให้คำปรึกษา เพราะฉะนั้นในสถานการณ์นี้เนี่ยยินดีด้วยนะ ผมรู้สึกว่าคุณเองจะได้ คำ guideline คำแนะนำจากคนที่มีประสบการณ์นะฮะมาเร็วเหมือนกันช่วงนี้เป็นช่วงที่ชาวราศีธนูครับ บอกผมหน่อยดีว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่มีอะไรเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะสำหรับตัวคุณเหรอแบบเหมือนกับ you are in the fast life in a fast lane คือแบบ คุณชีวิตคุณเร็วมาก คุณอยู่ในถนนแห่งความเร็วมากๆนะหมอคะไอ ชีวิตเปลี่ยนเร็วหรืออยู่ในความเร็วเนี่ยมันก็อยู่ในสายเลือดของชาวราศีธนูอยู่แล้วค่ะ <laughs> เข้าใจแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบถาโถมอะคุณเองเอาตัวเองไปอยู่ในเฮอริเคนหรือเปล่า <laughs> คุณเองเอาตัวเองไปอยู่ในเฮอริเคนหรือเปล่านะฮะในช่วงนี้นะครับผม อ่ะ คุณได้ Three of Pentacles นะฮะณจุดนี้นะฮะบอกตามตรงเลยสำหรับชาวราศีธนูนะครับในเรื่องของความสัมพันธ์คุณเองจำเป็นจะต้องเขาเรียกอะไรดีต้องการที่ปรึกษาที่ดีนะฮะที่ปรึกษาที่ดีเนี่ย ถ้าคุณมีคนที่ปรึกษาคนที่ไว้ใจคนที่เชื่อใจช่วงนี้เป็นช่วงที่เอ๊ะพี่หนูมีคนเนี้ยเข้ามา แล้วก็เขาเป็นอย่างนี้อย่างนี้พี่คิดว่ายังไงพี่รู้จักเขาไหมหรืออะไรอย่างนี้แล้วก็หนูมี อีกคนหนึ่งเข้ามา <laughs> ไอ้พี่ก็จะเอ๊ะเยอะดีนะ เขาเป็นอย่างนี้อย่างนี้อ๋อพี่เคยรู้จักมันอันนี้มันเป็นเพื่อนของน้องพี่ชายของ เหลนของพี่ <laughs> อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็อ๋อโอเคอ่ะหนูมีอีกคนหนึ่งเข้ามาคือ <laughs> ช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องปรึกษาหารือหรือทำความเข้าใจหรือศึกษากับมันให้ดีไม่ใช่ช่วงที่ตัดสินใจผมเน้นย้ำนะฮะความสัมพันธ์ในช่วงนี้ของชาวราศีธนูเนี่ยเป็นช่วงที่ เหมือนกับคุณเข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วเขาก็ คุณเคยไปนี่ป่ะ Top Club เขาไม่ได้สปอนเซอร์อะไรนะ <laughs> แต่ว่าผมชอบไปมากๆตอนที่ผมอยู่เมืองไทยนะ เพื่อนผมก็ชอบไปเพื่อนผมบ้านมันอยู่พระรามสองมันชอบไป <laughs> ไปนะฮะ Top Club เนี่ยมันเจ๋งตรงไหนหรือว่า Top Club เนี่ยมันเจ๋งตรงที่เขามี sample หรือมีตัวอย่างให้ชิมเนี่ยเยอะมากๆนะฮะคือ ไอ้ช่วงนี้มันเหมือนกับคุณเองเข้าไปใน Top Club แล้วมันมีอาหารเยอะใช่ไหมแล้วเขาก็มีคนที่ยืนอยู่ในแต่ละบูธอยู่ในแต่ละจุดที่แบบจุดชิมอ่ะ แล้วเขาก็ทำอาหารโดยใช้สินค้าของเขาอะแล้วก็ให้คุณชิมมันเป็นสถานการณ์นั้นอะเหมือนกับคุณเองเข้าไปสู่ใน Top Club ที่คุณเองเลือกชิมนู่นชิมนี่ชิมนู่นชิมนี่บางทีคุณแบบเฮ้ยอันนี้เจ๋งอันนี้อร่อยเฮ้ยอันนี้แหละไม่อร่อยเลยแข็งเปรี้ยวหรืออะไรก็แล้วแต่เป็นสถานการณ์แบบนั้นเพราะว่ามันเป็นอะไรรู้ไหม คือคุณเองคงจะไม่ชิมอะไรที่คุณเองคุ้นชินอยู่แล้วมากๆ ยกเว้นซะว่ามันเป็นสิ่งใหม่ ไอ้ Top Club เนี่ยมันมี Product ใหม่ๆ เต็มไปหมดเลยนะฮะ คลิปนี้ไม่ได้สปอนเซอร์ด้วย Top Club นะ แต่ถ้าจะสนใจจะสปอนเซอร์ก็เชิญนะครับผม <laughs> ติดต่อโฆษณาเชิญด้านล่างเลยนะครับผม <laughs> โอเค คราวนี้ Top Club เขาก็จะมี sample เยอะแยะมากมายนะ ส่วนใหญ่เป็นอาหารที่แบบเขา import มาจากต่างประเทศเขา import มาบางทีจะ นำเข้ามาจากอเมริกาบ้างนำเข้ามาจากญี่ปุ่นนำเข้ามาจากจีน <laughs> หรืออะไรก็แล้วแต่ค่อนข้างเยอะนะครับผมมีหลากหลาย ไม่รู้ว่าตอนนี้มันยังฮิตอยู่ป่ะนะแต่ตอนที่ผมอยู่เมืองไทยเนี่ยมันยังฮิตอยู่นะ แล้วก็มันมี sample เยอะมากเพราะฉะนั้นคุณเองต้องเลือกชิมแล้วคุณเองต้องตัดสินใจว่าอะไรที่เหมาะสมกับตัวคุณคืออร่อยเราอาจจะไม่อร่อยเขาก็ได้หรืออร่อยเขาอาจจะไม่อร่อยเรานะแต่ ในบรรดา ใน Top Club ที่ผมชอบนะเอาจริงๆนะผมชอบรู้สึกว่าผมชอบคุกกี้นะแล้วก็มันมีครั้งหนึ่งผมชอบ potato chips ก็คือพวกเลพวกอะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่ได้มียี่ห้อเลมันมียี่ห้อแบบอย่างอื่นอ่ะนะแล้วก็มันมีสินค้าเยอะแยะมากมายนะมีตั้งแต่ทีวีมีตั้งแต่ shed ก็คือเหมือนกับเป็นเขาเรียกอะไร เหมือนเต็นท์หรือว่าเหมือน ที่นั่งแล้วก็มีเป็นเหมือนกับ ห้องเก็บของ shed แบบนั้นก็มีแล้วก็มีตั้งแต่โอ้มีเยอะมากนะไอ้ที่นอนหมายังมีเลยผมก็ไปซื้อที่นอน หมาให้หมาของผมนะ <laughs> ก็ดีหลากหลายแต่ว่าประเด็นก็คือ เวลาคุณชิมไปแล้วคุณเองเหมือนกับเขาให้ชิมนิดเดียวแล้วคุณต้องตัดสินใจนะแล้วมันจะมีเข้ามาเยอะมากๆในตอนนี้ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณชิมความสัมพันธ์หมอคะเรื่องชิมความสัมพันธ์มันเป็นยังไงคุณรู้แหละว่าคุณต้องทำยังไงในคุณชอบความสัมพันธ์แบบนี้ไหมคุณชอบตัวตนแบบนี้ไหมอะไรแบบนั้นนะครับในสถานการณ์นี้ เป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองต้อง slow down นะคุณเองอย่าไปเขาเรียกอะไรนะไป รีบร้อนกับการตัดสินใจในสถานการณ์นั้นนะฮะถึงแม้ว่าบางอย่างคุณเองจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันอร่อยมากนะแล้วก็มันมีบางอย่างที่แบบเฮ้ย ผมยังจำได้เลยอ่ะคือมันเป็น potato chips ผมแค่หยิบมาชิ้นหนึ่งอ่ะ ไอพนักงานขายมันให้ไปทั้งซองเลย <laughs> มันให้มาทั้งซอง <laughs> มันให้มาทั้งซองเลยโอ้มันเป็น คือไม่รู้คุณต้องไปดูนะฮะแล้วไปแล้วมาอัปเดตให้ฟังด้วยแล้วกันนะว่ามันเป็นยังไงอยู่ตรงพระราม2นะอยู่เซ็นทรัลพระราม2โอเคไหมTop Club นะครับผมอ่ะ แค่นี้คุณได้ <laughs> ชาวราศีธนู คุณได้ The Devil คุณได้ The Devil Breaking bad ไม่ใช่ break habits ผมรู้สึกว่ามันเป็นสถานการณ์ที่ ตัวคุณเอง เหมือนจะปฏิเสธหน่อยๆกับโอกาสที่เข้ามาทำไมคุณถึงปฏิเสธโอกาสที่เข้ามาไม่แน่ใจนะมันอาจจะยังไม่ถูกใจคุณหรือคุณเองอาจจะยังไม่ว่างนะฮะคุณเองคำว่าว่างหมายถึงความสัมพันธ์ว่างลงหรือไม่ได้มีพื้นที่ทางจิตใจพอที่จะไป ผมพอจะเข้าใจละมันเป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับตัวคุณเองมีนู่นนี่นั่นเข้ามานะครับผมแล้วคุณเองพยายามจะเก็บทุกๆคนไว้เพื่อมาพิจารณาผมรู้สึกเลยนะ ชาวราศีธนูฮะณจุดนี้คุณห้ามโลภนะครับผม The Devil เนี่ยบางทีคุณเองอาจจะตกกับดักของมันนะตกกับดักของ The Devil เป็นลักษณะที่ตัวคุณเองเนี่ย มันอาจจะไม่ได้เป็นในเชิงที่ไม่ดีก็ได้นะคือผมอยากจะบอกว่ามันเป็นสถานการณ์ที่แบบ ลอง invest หรือลองใช้เวลากับคนที่1ไป ลองใช้เวลากับคนที่2ไปลองใช้เวลากับคนที่3ไปแล้วคุณรู้สึกว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะมันจะกลายเป็นว่าตัวคุณเองผูกพันทั้ง กลุ่มคนเหล่านี้ <laughs> ในความสัมพันธ์นี้ ผมรู้สึกว่าโคตรแกรนมากๆเลยนะว่าแบบคุณเองพูดว่ากลุ่มคนเหล่านี้ในความสัมพันธ์ได้เนี่ย <laughs> ในกลุ่มคนเหล่านี้คุณเองจะรู้สึกว่าไอ้ฉันก็ผูกพันกับเขาฉันก็ผูกพันกับคนนี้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 แล้วมันกลายเป็นสิ่งที่เริ่มมัดตัวแล้วก็เริ่มไม่มีเวลานะสมมุติว่า คุณเองมีเวลาเท่าไหร่ครับโหหมอตอบง่ายมาก24ชั่วโมงใช่ใช่ เวลาส่วนนั้นน่ะ แบ่งให้กับคนคนหนึ่งคุณเองและเซว่าเอาไปเลยครึ่งหนึ่ง12ชั่วโมงสมมุติว่าคุณต้องแบ่งให้กับคนทั้ง4คนเนี่ย <laughs> มันจะเหลือเท่าไหร่แล้วเวลาที่คุณต้องใช้ของตัวคุณอีกแล้วนู่นนี่นั่นอีกนะเพราะฉะนั้น นอกจากสิ่งที่คุณจะเสียสิ่งที่คุณจะใช้มันคือเวลาซึ่งผมบอกแล้วนะชาวราศีธนูว่าสิ่งที่มีค่ามากที่สุดสำหรับผมเลยไม่ใช่เงินนะเป็นเวลา เพราะเวลามันไม่สามารถที่จะซื้อและกลับมาคืนกลับมาได้ นะทุกคนมีเวลานะครับผมจริงๆนับตั้งแต่ เขาเรียกว่าอะไร อายุนะฮะนับตั้งแต่อายุ ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยคนเราเนี่ยมีเวลาประมาณถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะ billion หรือพัน ล้าน seconds หรือว่ามีประมาณพันล้าน second ถ้าผิดก็ Comment มานะหมอคะผิดนะมันเป็นร้อยล้านค่ะมันไม่ใช่เป็นพันล้านค่ะหรืออะไรก็แล้วแต่นะ แต่มันมีเวลาแล้วเวลามันค่อยๆหมดลงเรื่อยๆหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าเวลาของคุณมีน้อยลงเรื่อยๆมีน้อยลงเรื่อยๆหมายความว่าสิ่งเวลาของคุณมันจะเมื่อเทียบกับอะไรสักอย่างหนึ่งมันจะมีค่ามากขึ้นเรื่อยๆถ้าเทียบกับเงินมันก็จะมีมูลค่ามากขึ้นเรื่อยๆแพงขึ้นเรื่อยๆครับผมเนาะเพราะฉะนั้น The Devil ระมัดระวังว่าคุณเองจะติดใจกับทุกๆความสัมพันธ์แล้วกลายเป็นว่ามันจะสร้างปัญหาให้กับตัวคุณเองนะฮะต้องระมัดระวังนะฮะหมอคะ ตอนนี้ฟ้าร้ฟ้าเลนจริงๆค่ะแล้วมีความสัมพันธ์เยอะมากเลยเนี่ยแล้วหนูไม่รู้ว่าหนูจะต้องตัดสินใจกับใครยังไงนะหนูคบไปเนี่ยหนูรู้สึกว่าหนูตัดสินใจไม่ได้เพราะคนนี้ดีอันนี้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 มันเลยแบบหนูอยากจะเอาแต่ละคนตัดมาแล้วเอามารวมเป็นคนคนเดียวแล้วก็เป็นคนนั้นได้ไหม ปรึกษาส่วนตัวดีกว่า <laughs> นะอ่ะ add ไลน์หมอปอง MORPONG 999 นะครับผมอ่ะวันนี้ผมพลังงานเอามาฝากในเรื่องของความสัมพันธ์นะฮะสำหรับชาวราศีธนูไว้เท่านี้นะครับผมมีปัญหาหรืออะไร Comment อยากจะเล่าอยากจะอะไรระบายอะไรเชิญข้างล่างนะครับผมแน่นอนฮะสุภาพนะครับผมไม่หยาบคายแล้วก็ เคารพสิทธิส่วนตัวของแต่ละบุคคลนะฮะอ่ะ โอเควันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมนะฮะชาวราศีธนูนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกด Like นะฮะและอย่าลืมแชร์นะอย่าลืม <laughs> และอย่าลืมแชร์นะครับผมโอเคอ่ะแล้วเดี๋ยวจนกว่าจะเจอกันในคลิปหน้าแน่นอนฮะสำหรับใครที่อยากรู้เรื่องของการเงินอยากรู้เรื่องของโชคลาภนะฮะคลิปหน้าเดี๋ยวได้เจอกันนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมโชคดี เทวารักษ์